อยู่ค่ะหมู่บ้านเนี่ย
โอ้
ปู่ฝันดีบ่ค่ะ
เพื่อไป ไปอันบุรีรัมย์
โอ้ ปู่สิไปบุรีรัมย์ไปหยังจ้า
โอ้ธุระเนี่ย
ไปเอาเลขบ่ปู่
ไปธุระไปธุระนี่ละ
โอ้ค่ะ ปู่ฝันบ่ล่ะค่ะฝันดีบ่งวดนี้
ตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิมมันละตัวเดิมมันละ
เลขเชือกตัวเดิมเนาะจ้าเนาะ คนคนเจ้าของเชือกเพิ่นบ่มาหาบ่ปู่
มันเสียบมา ตัวเดิมมันละเจ็ดสามเจ็ดหกกันละ
คือเถียงคอยแต่ค่ะ
ละเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกกันละ
โอ้เจ็ดหกเจ็ดสาม
เจ็ดหก เจ็ดหกสามมันละ
เจ็ดหกสามปู่อันปู่ไปบุรีรัมย์มื้อใด
นี่ละ
ไปมื้อนี้
อืม
โอ้ไปจักมื้อบัดนี้ปู่
หายมือเนาะ
สิเห็นปู่มาง่ายบ่สั่นปู่สิกลับมื้อใดจ้า
คือไม่แล้ว
ปะโตเลขออกแล้ว จะไปโดนแท้ปู่บัดนี้
อืม
ปู่อัน
ไม่ต้องกังวลหรอกไม่ต้องกังวลหรอกตัวเก่าอะไรเรียกตัวเก่าอะไรไม่เปลี่ยนแปลงหรอก
บัดนี้ โอ้เมื่อเมื่อนั้นปู่ว่าสิสรุปให้เมื่อปู่โทรนำมื้อนั้น
ตัวเดิมมันละแต่ว่า ลาวก็อยู่ส่วนลาวอะไรไทยก็อยู่ส่วนไทยอะไรมันไม่เปลี่ยนแปลงหรอก
ตัวเก่าเนาะค่ะเนาะ
อืม
บัดนี้ปู่ มักตัวใดเน้นตัวใดจ้า
มากก็คือมากตัว เลขก็คือ เจ็ดหก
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 เจ็ดหกนี่เฮาปีนหัวเจ็ดเก้านำบ่ปู่
เจ็ดหกแต่แต่คนเบิ่งเอา
โอ
บอกเป็นตัวบอกว่าบอกให้ตัวบอกว่าคนซื้อซื้อเลขเป็นต้องซื้อเป็นนั่นละ
้ ปีนเอาเนาะปู่เนาะ
เออ อันบอกนี่หลายตัวหลายมันก็ถือว่าแม่นไม่ย้ำ
จ้าคันแม่นมันเข้าอีกงวดหน้าเฮาก็เลี้ยงผลไม้เพิ่นคือเก่าบ่ปู่
ไอ้เขาก็คือมันเขาก็คือ มันเขาก็ตามกู้เป็นฉันได้ใจฉันได้ก็มัน มาถวายเพิ่นนั่นละ
จ้า โอ้ปู่กำลังสิเดินทางไปมื้อนี้เลยบ่จ้าบุรีรัมย์
เลขมัน เจ็ดตัวมึงเดียวเลขตัวเก้า เป็นเลขสอง
เอา
เลขสองไทยงามงาม
โอ้ปู่ปู่เฮ็ดย่ำบ่ค่ะ
เลขไปเรียก เรียก เลขไทย เลขไอ้เลขหนึ่งไทยรถออกหักหาง
ฮะ
หักหางมาเขาเรียกเจ็ดเนี่ยโอ้
ปู่เฮ็ดตอนใดเนี่ย
อืม ให้มันขึ้นอีกละ
โอ้ย่ำเมื่อคืนนี่
หมุนออกมาเป็นเลข ตัวยออีกแค่น้อยเป็น เป็นเลขเรียกเป็นเลขสองอ่ะเลขสอง
เลขสอง สองหยังเด้อปู่
มันก็ยอมมาเลขสอง
เลขสองตัวเดียว วิ่งสองว่ะจ้า
สองศูนย์ก็ได้
สองศูนย์ เอาเลขสองเลขสองมันหักแบบใดปู
มีไรบ่ ฮะ มีไรบ่มีไรบ่เบิ่งบ่มีไรบ่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะหาลายปูกันว่ามันมีลายบอลายเก่าลายหยัง
ได้ตรงมา
เลขสองมันหักมาแบบใดก็จ้า
ตรงไรมันร่วมเห็นประเทศไทยไทยเกิดมัน
อืม
โอ้เกิดมันอยู่
แต่ว่าเพิ่นมาย้ำน่ะคือเลขสองตัวเดียว
อ๋อไปเบิ่งเนี่ย
ปูคิดว่าสองหยังจ้า
หกสองเจ็ดสองนี่
หกสองเจ็ดสอง อยู่นี่ว่าท่านมีเจ็ดสอง หกสองเจ็ดสองเนาะ อยู่ในที่ปล่อยมารอบแรกมันมีแต่หกสอง
เจ็ด เจ็ดหกสองใช่ไหม
เจ็ดหกสอง อืมย่ำไม่เห็นบ่จ้ะนี่
มันเข้ากับเลข มันเข้ากับอังปูนอังหนักเลย
เลขทูบเฮานั่นศูนย์เก้าสามเนาะปูเมื่อน่ะนะ
อังหนักกับเขา
เอาอ่างน้ำได้ตัวใดจ้ะอ่างพญานาค
อังหนัก อังหนักมันก็เรียกเจ็ดหก
เจ็ดหก มารอบแรกมีเจ็ดหกศูนย์ได้ปู บัดนี้ก็มาเจ็ดหกสองนะจ้ะ เจ็ดหกสองแล้วก็เจ็ดศูนย์นี่เอาคือเก่าบ่ปู
อยู่คือเก่าแล้วตัวแรกอยู่คือเก่าน่ะไม่เปลี่ยนแปลง
อยู่คือเก่าเนาะ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเสียได้หรอ
จ้ะ
แล้วคนมาโทรมาถามดูคนก็เลยโอ๊ะ
<laughs> คนโทษถามดู
อยากแต่มันบอกออกหลายเลยเลยเลยหลายตัวนะ
ค่ะ
เราวนหลาย
เอาเบิ่งทางช่องเอาโหลดเนาะปูเนาะ
จะลืมตัวเก่าวงกลมมาให้แน่ลืมตัวเก่าเด้อ
จ้ะเจ็ดหกเนาะปู
เลขล่างตัวเก่าน่ะ
เจ็ดหกเจ็ดเก้า
เลขล่างตัวเก่าเลขล่างตัวเลขล่างตัวเก่าเก้าสามหกสามน่ะ
เลขล่างเก้าสามหกสาม ตรงเลขถูกอยู่ด้วยค่ะ เลข
ร้องไว้ร้องไว้เข้าสามหกสาม
ตัวเก้า
ล่างล่าง
เก้าสามหกสาม เลขตัวเก้าได้สีมาเก้าสาม
เก้าสามหกสาม
ค่ะ
หกสามเก้าสามมันละ
หกสามเก้าสาม
ล้านเปอร์เซ็นต์
โว้ วงกลมโดดเนาะ
มีคนเราให้อยู่นี่มันถึงถึง ถึงเลขเรามาให้อยู่นี่
โอ้เขาสิถวายรถขั้นหนึ่งบ่จ้าแต่ถืองวดนี้
ที่มาที่มาหลดมาเขาว่าท่านเขาอยู่แถว จังหวัดแพร่
อืมเขาจะขี่รถมาให้ ขั้นเก่าเขาเอาขึ้นนะบ่ปู
อันออก อันออกตัวนี้นะ
จ้า
ท่านเก่าเข้าไปขายซากไปแล้ว
<laughs> เอาขั้นไหมเนาะค่ะ ปู่ไปบุรีรัมย์ไปจังไดสนะ
ก็โยมพับไป
อืมเพิ่นพาไปรถปู่ห่างแล้วเนาะค่ะ คือขั้นก่อนนี่เขาก็ถวายถือเลขหลายบ่ปู่
อ้าวแต่มันเนาะปิดฉากเนาะมันละรับธุระอยู่
จ้า จ้า ปู่จะไปบุรีรัมย์ให้ เอฟ ซี เบิ่งทางซ่องอ่ะ
นั่นนั่นนั่นละ
ช่วงนี้ก็อย่าฟ้าวโทรหาปู่คือเลขตัวเก่าเนาะค่ะเนาะ
เป็นอย่างบ่เปลี่ยนแปลงดอกที่เก่าคือเขา
<laughs> ปู่อันคนเบิ่งปู่หลายเขาก็สิโทรหาหลายหั่นละ
ก็ต้อง
ปู่กำลังดังเนาะช่วงนี้
โตมากอะ มันก็ตัวเก่านั่นละ
จ้า
เพียงแต่ว่า มันเปลี่ยนก็คือกันไปซื้อร้องไปซื้อ
จ้า
ร้องไปซื้อ
ค่ะ
ร้องไว้ มันก็คือกันเบิดเลขออกคือเลขงอคือเลขสองเลขเบิดเราเป็น คือเลขหกเบิดว่าจะอ้างใดคือกันเบิดเอารถ
จ้า
เป็นเบิดเอารถ
คือปู่เฮ็ดย่ำเทิงอ่างพญานาคแล้วก็อ่างญา
อ่างพญานาคนี่อ่างพญานาคอ่างพญานาคนี่เพิ่นบ่พลาดเด้สองตัว
ค่ะ เขาคือเก่า
มันให้เรียก หกเจ็ด เจ็ดหก
อืม
เจ็ดหกสองลองไว้
เจ็ดหกสอง เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกสอง ศูนย์เก้าสอง เลขทูบกับศูนย์เก้าสามได้ปูเมื่อน่ะนะ
เออตีเลขไว้
จ้าที่ปูอันจุดทูบไว้ค่ะนะ
สามล่างไว้ตัวล่างไว้ตัวล่าง
เลขเชือกโค้งสุดท้าย บ่เอาอีกเนาะปูเนาะ
บ่บ่ว่าแล้วพอแล้ว
ค่ะพ่อแล้ว เอาคักแล้วเนาะค่ะ คือเลขเขาแล้วอยู่ในวงนี้ล่ะ
บ่ได้มาถามบัดนี้ก็ซื้อบ่ซื้อก็แล้วแต่ซั่นดอก
<laughs> เดี๋ยวแต่มักเนาะจ้า
หาตอนละ
ค่ะ ขอบคุณปูค่ะ เลขเชือกเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายปูเพิ่นเฮ็ดเอาหลายรอบแล้วเนาะจ้ายังอยู่ตัวเดิม แต่ว่ามาตัวร่องคือเจ็ดหกสองแล้วก็มาเพิ่มเลขล่างเนาะค่ะเก้าสามหกสาม ทางช่องก็ได้โทรสัมภาษณ์เอาเพราะว่าปูเพิ่นจะไปบุรีรัมย์เนาะค่ะ แนวทางมีความเสี่ยงมีเข้ามีหลุดให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ นำเสนอเป็นแนวทางงวดที่แล้วแตกสามตัวเนาะ ค่ะ สำหรับเลขเชือกงวดที่แล้วแตกสามตัวงวดนี้ค่ะ ย้ำให้แล้วย้ำให้อีกเนาะค่ะเนาะ มีเข้ามีหลุดนะคะ